สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-TH นะครับ คลิปนี้นะครับมาทำแบบฝึกหัด 1.7 นะครับ หน้า 19 ถึงหน้า 21 นะครับ เขาให้หาหรม ของจำนวนที่กำหนดโดยการแยกตัวประกอบครับ แยกตัวประกอบทำยังไงครับ 18 ครับ แยกตัวประกอบทำไง ใครยังจำไม่ได้นะครับ ทวนให้นะครับ ครั้งเดียวนะครับ 18ทำเป็นต้นไม้มาเลยครับ 18 เกิดจากอะไรครับ เกิดจาก9คูณ2ใช่ไหมครับ ใช่ แล้วก็ 9 เกิดจาก3คูณ3หรือใครจะบอกว่า 18 เกิดจาก6คูณ3นะครับ แล้วก็ 6 เกิดจาก2คูณ3มันก็จะได้เหมือนกันครับ คือ 2 3 3 เห็นไหมครับ จะเอาตัวไหนขึ้นก่อนนะครับ ได้หมดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น 18 จะได้2คูณ3คูณ3นั่นเองครับ 2 3 6 3 18 ครับ ต่อไป 27 นะครับ เกิดจาก 27 เนี่ย มันเกิดจาก9คูณ3 9 ก็แยกออกมาเป็น3คูณ3นะครับ ก็คือ3คูณกัน3ครั้ง3คูณ3คูณ3ได้ 27 นะครับ เพราะฉะนั้นหรม เท่ากับตัวไหนครับ นี่มี2คู่นะครับ ก็คือ3คูณ3เท่ากับ9นะครับ เป็นคำตอบนั่นเองครับหรมของข้อนี้ โอเค ต่อไป ใครยังแยกตัวประกอบไม่เก่งนะครับ ไปฝึกแยกตัวประกอบนะครับ ฝึกให้ชำนาญเลยนะครับ 30 ครับ ข้อที่2 30 เกิดจาก3คูณ10 ใช่ไหมครับ 10ทดไว้ในใจ 10 เกิดจาก2คูณ5โอเค พอเราแยกได้แล้วเราต้องเช็คด้วยนะครับ3คูณ2เป็น6 6คูณ5เป็น30เราเช็คแล้วว่าถูกก็แสดงว่าเราแยกถูกนะครับ โอเค45 เกิดจาก3คูณ15 3คูณ15 15 เกิดจาก3คูณ5นะครับ3คูณ3เป็น9 9 5 4 5โอเคแยกถูกเพราะฉะนั้นหรม คือมี2คู่ครับ ก็คือ 3คูณ5เท่ากับ15ครับเป็นคำตอบ ใครยังแยกตัวประกอบไม่เก่งนะครับไปฝึกต้นไม้เยอะๆนะครับ ฝึกยิ่งเยอะยิ่งดีครับฝึกให้ชำนาญเลยนะครับ ข้อต่อไป56ครับ เท่ากับเกิดจาก7คูณ8 8พี่เคยบอกแล้วว่า8เกิดจาก2คูณ2คูณ2 2คูณกัน3ครั้งได้8นะครับ7 4 28 12 5โอเคถูกต้อง70นะครับ เกิดจาก7คูณ10 10เกิดจาก2คูณ5 7 2 14 14 5 70เพราะฉะนั้นหอรม เท่ากับมี2คู่ครับก็คือ7คูณ2เท่ากับ14ครับเป็นคำตอบ โอเค ข้อต่อไป ง่ายมากนะครับแยกตัวประกอบเนี่ยพี่ชอบที่สุดแล้วในบรรดา3วิธีนะครับหาตัวร่วมแยกตัวประกอบหารสั้นแยกตัวประกอบนี้ง่ายที่สุดแล้วครับและเป็นวิธีที่พี่แนะนำด้วย ต่อไปข้อ4นะครับ12เกิดจาก2คูณ2คูณ3แน่นอนครับใครแยกเก่งแล้วนี่จะชำนาญเลยครับ16เกิดจาก2คูณกัน4ตัวนะครับ2คูณ2คูณ2คูณ2 32เกิดจาก2คูณกัน5ตัวครับ2คูณ2คูณ2นั่นเองครับหรม ก็มี เซตนี้ครับ2คูณ2ที่เหลือไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นหรมตอบ4ครับเป็นคำตอบ โอเค ข้อถัดไป24ครับเกิดจาก2คูณ2เกิดจาก4คูณ6 4เกิดจาก2คูณ2แล้วก็6เกิดจาก2คูณ3หรือใครจะบอกว่า8คูณ3ก็ได้นะครับ8ก็คือ2คูณกัน3ครั้ง36เกิดจาก6คูณ6นะครับ6เกิดจาก2คูณ3คูณ2คูณ3 42ครับเกิดจาก6คูณ7ครับ42เกิดจาก6คูณ7 6เกิดจาก2คูณ3แล้วก็คูณด้วย7นั่นเองหรม เท่ากับ มี2แล้วก็มี3มีอีกไหมครับ ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นหรมคือ6ครับ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับหรม ต่อไปข้อ 6 ครับ 63 ครับ เกิดจาก 9 คูณ 7 9 เกิดจาก 3 คูณ 3 เป็น 9 9 คูณ 7 ได้ 63 105 เท่ากับถ้าตัวเลขมันเยอะคิดในใจไม่ได้นะครับ ก็ทำเป็นต้นไม้ครับ เกิดจาก 5 คูณ 5 2 10 5 1 5 21 21 ก็แน่นอนเกิดจาก 3 คูณ 7 เพราะฉะนั้น305 เกิดจาก 3 คูณ 5 คูณ 7 ครับ สุดคูณใครไม่ได้สุดคูณนะครับ ยากนะครับ พี่บอกเลย ท่องสุดคูณกันด้วยนะ 147 ครับ เท่ากับ <coughs> ตัวนี้เลขเยอะ คิดในใจไม่ได้นะครับ ก็ทำเป็นต้นไม้ครับ 1 4 7 14 เห็นไหมครับ กับ 7 แม่อะไรหารได้ครับ แม่ 7 ครับ นะใครคล่องสุดคูณก็จะมองดูเลยครับ ใช้แม่สุดคูณแม่ไหนใช้แม่ 7 หาร 7 2 14 7 1 7 นะครับใครไม่เชื่อดูนะครับ ใช้แม่ 7 หาร 7 2 14 ลบกันเหลือ 0 ดึง 7 ลงมา 7 1 7 ลบกันเหลือ 0 เห็นไหมครับ ได้ 21 21 คูณ 7 21 แล้วก็เกิดจาก 3 คูณ 7 นั่นเองเป็นตัวประกอบเฉพาะหมดแล้ว เพราะฉะนั้น 147 เกิดจาก 3 คูณ 7 คูณ 7 นั่นเอง หรม ก็เซตแรกก็มี 3 เซตที่ 2 ก็มี 7 เพราะฉะนั้นหรมเท่ากับ 21 ครับ เป็นคำตอบของข้อนี้ ข้อต่อไป 72 ครับ เท่ากับ 9 คูณ 8 9 เกิดจาก 3 คูณ 3 8 เกิดจาก 2 8 เกิดจาก 2 คูณ 2 คูณ 2 8 9 72 80 เกิดจาก 8 คูณ 10 8 10 เกิดจาก 2 คูณ 5 แล้วก็ 8 เกิดจาก 2 คูณ 2 คูณ 2 นั่นเอง 144 นะครับ ดูดีๆนะครับ 144 144 เกิดจาก 12 คูณ 12 ใช่ไหมครับ 12 เกิดจาก 2 คูณ 2 คูณ 3 แล้วก็คูณ 12 อีกทีหนึ่ง 2 คูณ 2 คูณ 3 โอเค เห็นไหมอันนี้คูณกันได้12อันนี้คูณกันได้12 12คูณ12ได้144นะครับ โอเคผ่านหอรม หอรมเท่ากับเอามาทีละตัวเลยทีนี้มันจะหลายตัวหน่อยพี่จะทำเป็นสีแดงแล้วกัน เซตแรก เซตแรกเอานี่ก่อนเซตแรก2คูณ2นะครับตัวนี้2คูณ2เซตถัดไปมี2อีกตัวหนึ่งเซตนี้ มีอะไรอีกครับ มีอะไรอีกไหมเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก3ได้ไหม3ไม่ได้แล้ว เพราะตรงนี้ไม่มี3 3ตัดทิ้ง3ตัดทิ้ง2ได้ไหม2ไม่ได้แล้วเพราะว่า2ข้างบนมีแต่3ไม่มี2นะเพราะฉะนั้นหมดแล้วครับตอบเท่าไหร่ครับ2คูณ2คูณ2ตอบ8เป็นคำตอบครับข้อนี้ ข้อถัดไป55ครับ55เกิดจาก5คูณ11นะครับ โอเค110เกิดจาก11คูณ10 10เกิดจาก2คูณ5ครับ130เกิดจาก13คูณ10 10เกิดจาก2คูณ5เพราะฉะนั้นหอรม เท่ากับ มีแค่ตัวเดียวครับ เท่ากับ5นั่นเองเป็นคำตอบ ตัวหารรวมที่มากที่สุด เห็นไหมครับ โอเค132เท่ากับ12คูณ11ใช่ไหม12คูณ11 12เกิดจาก2คูณ2คูณ3แล้วก็คูณด้วย11ต่อไป156เกิดจาก12คูณ13 12คูณด้วย13 3 2 6 3 1 3 2 1คูณ2ได้2 1คูณ1ได้1 6 5 1 1 5 6นะครับ ก็คือเกิดจาก12คูณ13 12เกิดจาก2คูณ2คูณ3แล้วก็คูณด้วย13นั่นเอง ต่อไป180เกิดจาก18คูณ10 18เกิดจาก2คูณ3ได้6 6คูณ3ได้18 10เกิดจาก2คูณ5ทันไหม อันนี้คูณกันได้18อันนี้คูณกันได้18 18คูณ10ได้180โอเคทันนะครับ ต่อไปหอรม เท่ากับ เซตแรกก่อนเลยคือ2เซตถัดไปคือ3มีอีกไหมครับ มีครับนี่เซตนี้คือ2นั่นเอง มีอีกไหมครับ ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นหรมคือ2คูณ3เป็น6 6คูณ2เป็น12ครับ โอเค ข้อต่อไป อ่ะหมดแล้วโอ้เป็นไงครับน้อง ยากไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็ อย่าลืมนะครับ พี่ย้ำตลอดเลยเรื่องท่องสูตรคูณแล้วก็ใครยังไม่คล่องเรื่องไหนก็ไปฝึกทำให้คล่องๆนะครับโดยเฉพาะแบบฝึกหัดเนี่ยครับน้อง ทำไว้ก่อนเลยแล้วค่อยมาตรวจกับพี่มาดูกับพี่อีกทีนึงครับ แล้วก็ดูว่าถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะใช้เทคนิค ทำยังไงให้คล่องฝึกยังไงให้เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูตามพี่ไปแล้วครับ ว่าพี่ทำแบบไหนก็น้องก็สังเกตเอาละกัน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็คลิปต่อไปมาเจอกันแบบฝึกหัดที่ 1.8 นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ